สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ รับกี่ตัวดีครับพี่วันนี้
เออ
รับกี่ตัวดีครับ เอาสีไหนพี่สีไหนครับ
สีสีขาวสวยนะครับสีขาว
ผมว่าสีเราเป็นสโมสรคือสีแดงดำนะ
ใช่ครับแต่สีขาวก็สวยครับ
สีขาวไม่สวยตรงเบอร์ยี่สิบสามเนี่ยฮะ อย่างอื่นสวยหมดครับ เอาสีอะไรครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับ
ถ่ายรูปใช่ไหมจะถ่ายตรงนี้ได้ไหมถ่ายตรงนี้ได้ไหมครับ
นี่มาดูไง
เดี๋ยวครับ
โอเค
อาร์มมีไหมครับอาร์มก็มี
อ๋อตรงกลางมาเลย
อย่างเบอร์ชุดเบอร์ร้อยหนึ่งอาร์มร้อยหนึ่ง แต่แต่ถ้าเองเอาก็อย่างละร้อยยี่เพิ่ม
เอาเอาเบอร์พี่
ค่าเสียเวลาพี่ไงพี่เอายี่สิบบาท
เอาเบอร์พี่มงคล
ครับ
เอาเบอร์พี่ใจเย็น ยี่สิบสามนะ
ครับ
ยี่สิบสามดัสกรเบอร์ยี่สิบสาม
เอายี่สิบสาม
ใช่ไงแต่ชื่อดัสกร ใช่ปะ เอาอะไรเอา
มึงตลกกัน
มงคลนะมงคลทศกายใช่ปะ
อ่าโอเคสีเอาสีไหนสีไหนสีแดงดำ
ขอบคุณครับ
มงคล
ไหมไหม
เสื้อเสื้อเบอร์อะไร
เย็นถ่ายรูปพี่กันนะ
เดี๋ยวเองอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมา
หมดเลยกันมาพี่
อะไรพี่
หมดเลยครับ
ไหมใช่ไหม
อะไรพี่
มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่
ตรงกลางเลยพี่มา
พี่ตรงกลางเลยคู่เลยพี่
ครับพี่คู่เลย เอ๊ ขอบคุณครับ
ครับผมครับพี่ผมครับ
มีสามแต้มพี่
เองอะไรได้ยัง
ไม่นะ
สามแต้มพี่มีสาม
เออเอ็มอะเอ็มพอดี
ไปอีกไป
มันเออมันฟิตไป
ได้ไหมได้ไหม
เอ็มเออ
ได้ไหม ใส่ได้ป่ะ
เอ็มมาพอดี
พอดีตัวนี้พอดี
คือคือสรุปจะเอาเบอร์เจ็ดแต่เป็นชื่อมงคลใช่ไหม อ่าได้ใช่ด้วย
ไม่เขาจะเอาเบอร์ยี่สิบสามเป็นชื่อดัชกร
อ่าได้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 มาแล้วแต่ลูกค้า
เอาเบอร์อะไร
ขอไปเส้นด้วย
ได้ไม่มีปัญหาครับยินดีเลย
ได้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 
ขอบคุณมากนะครับพี่
อันนี้มันเอสมันเล็ก
เอสมันเล็กเออ M ดีกว่า M ดีกว่า
เอาอะไรสรุปเอาเบอร์ เบอร์ยี่สิบสามแต่ชื่อดัสกร
เฮ้ยบ้า
อ๋อไม่ใช่นะชื่อมงคลอ่าชื่อใจเย็น
เออ เอาเอา
สกินเบอร์ด้วย
ทำทำ ทำเลยนะครับแฟก
ไอ้เดี๋ยวเอาไปเองเอาไปทำเองใช่ไหมไปแฟกเอง
ทำให้เขาแฟกเลยดีกว่า
ถ้าแฟกที่นี่มันต้องรอ
เกินต้องรอเหรอ
ถ้าติดติดเบอร์ต้องรอใช่ไหมครับ
นานไหม นานไหมคะ
ถ้าติดเบอร์ต้องรอ
ใช่ค่ะต้องรอ
หลายวันอยู่สองสามวัน
หนึ่งถึงสองวันค่ะ
หนึ่งถึงสองวัน
เราเอาอะไรมาก่อน
เอามาเอาเอาไปติดเองนะโอ
ไม่ติดเองเนี่ย
เอาไปรีดเองอะนะใช้เตารีดรีด
เค เองต้องไปสกรีนไปสกรีนแฟกเองนะทำได้นะ
ได้
ไม่รับผิดชอบนะออกจากช็อปเพื่อกูไม่รับคืนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
เอาลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูด
ให้ชัวร์
พูดดีๆ
ดีๆพูดพูดดีๆเสื้อมงคล
ให้ชัวร์นะครับ
สรุปเขาจะอะไร
เอากลับไปทำ
เอาเบอร์จ่าเย็น
พี่ใจเย็น
ใช่แต่ชื่อดัสกร
เฮ้ย
โอเคนะ
รอกระตังอะ
อ่ะเฮ้ยรู้ได้ไง มันข่าวดังขนาดนั้นเลย
ถูกต้องแล้วเขาคิดถูกแล้วได้เสื้อมงคลน่ะ M
อยากได้ กระเป๋า
O N G
ครับดันไม่ใช่
มงคล
อันเนี้ย
อ่ะ
อันเนี้ยนะ
เอาไปเลยพี่แถมให้อ่ะ
เอาไปเลยเองได้อะไร
ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทที่จริง
เองได้อะไรเองอยากได้อะไร
ยี่สิบห้าบาทแล้ว
นี่นี่น้องอยากได้ถุง
เอาอยากได้ถุงโอเค
พี่ไม่ขายยี่สิบห้าบาท
อ่ะพี่แถมให้
เอาไปฟรี
แถม
ไอ้ผมพี่แถมให้
วันนี้เอาไปฟรีแต่พรุ่งนี้มาดูมาจ่ายด้วย โอเคปะเนี่ย
อ่ะพี่แถมให้
เองจะอะไรเองจะอะไร
เอาใช่ไหม
อ่ะพี่เอาให้แล้วนี่
เออ
แถมไม่
โอเค
พี่แถม
แถมป่ะ
ฮะ
พี่แถมให้แล้วอันนี้
อันนี้แถมสี่ร้อยร้อยสิบเก้าบาท จ่ายร้อยสิบ
เอาไปเนี่ยเองเอาเปล่า
เอาถุงเลยเอาถุงเลยเอาถุงถุง
เอาพี่โก้พี่โก้ น้องแถมน้องไป
อ่าแถมน้องไป
โอ้โห
อ่าอ่า
ขอปะ
นี่
อะไรนะที่เองต้องการถุงใช่ป่ะนี่เดี๋ยวพี่แถมไปให้ เอาใช่ป่ะเอาปะเนี่ย เอาไม่เอา
เราเคยเจอกันแล้วเหรอ
ลูกน้องลูกน้องพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่า
สรุปเองเอาอะไรมั่งเนี่ย
อ่ะ
อามด้วยอามด้วย
เองเอาอะไรมั่งเนี่ย
อ่ามั้ง
เองเอาเบอร์จ่าเย็นแต่ชื่อดัสกร
อันนี้เอาด้วยเหรอ อันนี้แถมอันนี้ใครอันนี้แถมมึงแถม
พี่เย็นพี่เย็นแถม
จะแถมให้
อ่าผมให้ผมให้ อันนี้ร้อยสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
อ่ะพี่แถมให้พี่เย็นแถม
อ่ะ
ครับคุณพี่เย็นเขา
ทำไมถึงชอบจ่าเย็นดีกว่า
เออเออเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงชอบ
ทำไมถึงชอบ
ความเป็นมามัน
เขาเล่นกองหน้า
เขาเล่นกองหน้า
ใช่
เองเองเล่นอะไรเองเล่นของหน้าป่ะ
แกมีอะไรดีบ้างหรือไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อันนี้คือจำเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยมีใครใช้ให้มาซื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เย็นเนี่ยข้อดีห้าข้อในสนามเนี่ยลองพูดมาดิ
อ่าถ้าข้อดี
เองมีอะไร เขาชอบพี่เขาต้องรู้
เออใช่ครับ
ผ้าพันคอไป
อ่า
เออถ้าเออถ้าพูดถูกใจพี่เย็นซื้อผ้ามันคออีก
พูดถูกใจผ้าพันคอผืนหนึ่ง อ่ะ
มาผ้าพันคอไป
อย่าเพิ่งที่ร้อนน้องพูดก่อนดิ
เดี๋ยวนี่รอน้องพูดก่อนผ้าพันคอผืนหนึ่ง
เออ
เออ
อ่ะห้าข้อมีข้อดีอะไรบ้าง
อ่ะเอาก่อนเอาเอาเอาสองข้อสองข้อมา
อ่ะสองข้อ
อ่ะ
เองพูดมาเลยเขาถ้าเขาถูกใจเขาให้ผ้าพันคอเองฟรีผืนนึง
หรือไม่อยากได้แล้วไม่เอาแล้ว ไม่มีข้อดีเลยก็ขี้เกียจพูดแล้วว่างั้นนะ
แถมครับขอบคุณจ่าเย็นพี่เย็นมอบให้
แถม เท่าไหร่นี่เท่าไหร่แถม
นี่ถ้าเองบอกเองชอบจ่าเย็นพาเพื่อนอีกนะแล้วพี่เย็นอยู่บอกพี่เพื่อนผมชอบจ่าเย็นมาก
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
อืม
ครับผมเอาวางไว้ก่อน
ไปพาเพื่อนอีกแล้วบอกชอบจ่าเย็นแล้วจะมาเอาอยากได้อะไรมาเอา
อ่าเสื้อพี่ตู้
มีเลขบัญชีได้ไหมเลขบัญชีได้ป่ะโอเคเอาเลยอันนี้เอา
มีคนละครึ่งนะ
เอาใส่
ออกคนละครึ่งร้านอ่ะ
คนละครึ่ง
ตังค์หมดเหรอคนละครึ่ง
คนละครึ่งกับพี่เย็นอ่ะมึงบอกแกดิเดี๋ยวแกก็ให้คนละครึ่งอ่ะ
อ่ะนี่อ่านอยู่นี่นะนี่นะ
เขาซื้อผ้าพันคอให้เองขนาดนี้แล้ว
นี่นี่ดูก่อน
มันไม่ใช่ปัญหาหรอก
พี่ใส่หมดแล้วนะ
บ้านคออะไรเนี่ย
ถ้าเองชมข้อดีแกสามข้อนะตะกี้เผื่อไม่ดีเสื้อเนี่ยเขาซื้อให้เองอีกอ่ะ
เอาดีๆให้คิดใหม่
เออ
เฮ้ย
สี่เก้าเก้าไง
ก็ถูกแล้วก็
คนละครึ่งกับบริษัท
ได้ปะเนี่ยถ้าไม่ได้ยืมพี่เย็นก่อน เพราะว่าพี่เย็นเขามีพี่เย็นตีให้น้องก่อนพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่เอาถ้ามันพูดห้าข้อเองซื้อเสื้อมันตัว เฮ้ยนี่เรื่องจริงนี่น้องเขาชอบเองจริง มันหายากนะคนจะชอบเองอ่ะ
เองบอกเออจริง
นะ
มันไม่มีใครชอบมันเลยนะ
เนาะ ตอนนี้แม่งเน็ตน้องไม่ดีป่ะพี่ พี่เย็น เน็ตน้องไม่ดีโอนไม่ได้พี่ยังไงดีเออ
เน็ตไม่ดีเหรอเดี๋ยวไปแชร์เน็ตให้
แชร์ เอาพี่ไม่ตีไว้ก่อนล่ะ ได้ปะ
เอาเงินสดหรือเปล่า
เออมีปะเองมีปะล่ะมีเงินสดก็ หรือถ้าไม่งั้นเองออกไปสมัครเน็ตเพิ่มก่อนแล้วค่อยมาจ่ายก็ได้เดี๋ยวรอได้รอได้ทั้งวันแหละวันเนี้ย มีเปล่า
นี่ครับ
เออก็มีแล้วทำไมตอนแรกไม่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 ให้ไม่จ่ายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยลอตเตอรี่ถูกวะ
ฮะ
ลูกค้า
เนี่ยถูกวะถูกวะถูกวะลอตเตอรี่
อ๋อมันงวด
ตอนแรกเองไม่ไม่จ่ายอ่ะเงินสดอ่ะทำไมเนี่ย
งวดนะครับงวดเบียนรถผมครับ
อ๋
โอ้โห
ถูกวะนะถูกวะ
อ
ไม่ถูกครับงวดทะเบียนมอเตอร์ไซค์ผม
สองสอง
อ๋อ ถูกปะเนี่ย ถูกปะถูกเตโหจ่ายแค่เจ็ดร้อยได้ไปหลายอย่างเลยอะ
นี่จ่ายจ่ายเจ็ดร้อยได้หลายอย่างเลยนะ
เออใช่พี่
ได้ทั้งสเปรย์ได้ทั้ง
เองต้องไปโพสต์ด้วยนะว่าขอบคุณพี่เย็นเนี่ย
โพสโพสขอบคุณเขาด้วยนะ
ขึ้นเฟซอะ
เฟซพี่เย็นไงมงคลทศไกรอะเอาไม่รับน้องเป็นเพื่อนแล้วพี่
เอาไหนวะไหนไหน
โห แฟนคลับพี่มันไม่มีนะ
ไหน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  เออ
เองรู้ปะเนี่ยเองมาสกรีนเบอร์จ่าเย็นตัวแรกเลยเนี่ย
แล้วจะรับได้ไงไม่มีเน็ตรับไม่ได้
เองชื่ออะไรเอง
เองชื่ออะไร
เพชรคนหวานครับ
คอนหวานนะ
ภาษาไทยพี่
ภาษาไทยนะ
ใช่ สระแอกอะ
สระแอสระแอ
สระแอสระแอ
มึงจะตลกให้มาก
ไม่ใช่สระแอกอะแพ็กอะพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอ
พอพานสระแอกอะ
อะไรชื่ออะไรนะ
หน้าภาษาไทยอะ
อ๋อแพ็คแพ็คโอ้
เออพอพานสระแอก
อ่าตัวคนนี้ใช่ไหม
อ่าใช่รับไอ้น้องมาด้วย
คนไหน นี่นะ
คนแรก
โอเค
เออใส่เสื้อบีจีด้วย
รับนี้ด้วยนะรับนี้ด้วยนะเอ็งใส่เสื้อบีจีเหรอ
อืมใส่เสื้อบีจี เองต้องเปลี่ยนแล้วนะถ่ายรูปโปรไฟล์ก่อน
เออไม่ใช่ถ้าเป็นไทยลีก
ไปถ่ายโปรไฟล์เลย
ถ่ายโปรไฟล์ก่อน
เนาะมันเชียร์บีจีไงแต่ถ้าเป็นทีสามมันเชียร์อุทัยไง
เดี๋ยว โอเคโอเค
โอ้ยนี่มาอยู่เป็นอีกแล้ว
ใช่อุทัยเอฟซีไง
เอ็ง บริษัทเลย
มึงเชียร์อุทัยฟอเรสต์ปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ฮะ
เอฟซี
อะไร
เคยมีคือ
ปีนี้มันอะไรเนี่ย
พี่ตักไงพี่ตักอะ
ไม่ใช่ปีนี้อุทัยฟอเรสต์ปะเนี่ยเองเชียร์เนี่ย เชียร์อุทัยไหนเนี่ย
ไอ เอฟซี
เออ
โอเค
โอเค
ได้ได้
ไอพีเอ็นแถมอะไรอีกพี่
เอาเอ็งจะอะไรอีกไหมโอเคไม่ถ่ายแล้วนะโอเค กู
โอเค
ขอบคุณครับ
พูดตั้งนานเอาขอบคุณมากขับรถได้ดีอ่ะ
ไว้มาอุดหนุนใหม่
ขับรถดีขับรถดี
ขับรถได้ดี
ถ้ามันแฟกได้ไม่ได้ไงก็มาซื้อเบอร์ใหม่เบอร์ชุดร้อย
มาแฝงนี้ก็ได้นะถ้าแฝงไม่ได้
เออถ้าแฟกไม่ได้มาแฟกนี่
อืม
ถ้ามีเครื่องแฝงก็เดี๋ยว
โอเค
เข้าใจไหมโอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ